ขอเพิ่มเวลาตรวจของแพทย์คนอื่นๆให้เขาอาจจะไม่มีเวลาคุยลองฟังตรงนี้ก่อนก็ได้เพราะว่า
อืม
ในการดูแลการปวดกล้ามเนื้อมันมักจะคล้ายๆกันเคยเจอเคสแล้วกันนะผู้ใหญ่อายุแบบแปดสิบกว่าๆเป็นกระดูกบางเขาก็อยากหายเมื่อยเขาไปนวดก็กึบกับก๊อบแก๊บจับดัดนู่นนี่นั่น
อืม
ไปนวดสักพักนึงคือปวดตัวจนขยับไม่ได้นอนแล้วก็แบบเออมามาตรวจก็บอกว่าเหมือนกับมันมีการบาดเจ็บของพวกเอ่อกระดูกสันหลังอะเออเพราะเพราะกระดูกบางไงกระดูกกระดูกบางมันไม่ได้บาง
โอ้ ซึ่งมันไม่ควรจะไปถึงขั้นนั้นใช่ไหม
เออ ไม่ใช่ทุกการรักษาจะเหมาะกับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมโอมนะครับ
ครับจันครับ
โอเคเรามาจากช่องเป็นไรคลับนะครับวันนี้เนี่ยเราอยากจะมาชวนเมาส์เรื่องสุขภาพหนึ่งเรื่อง
อ่า
ที่ผมจะพูดวันนี้คือ Office Syndrome
อ่า
Office Syndrome เนี่ยคนเป็นเยอะ
เจอบ่อย
บ่อยมาก
สามารถแบบถ้าเกิดโอมอัดเทปไว้ก็คือ rerun ได้
เคยเห็นโทรโข่งที่เขาเขาแบบเอาไปเปิดตามหน้าร้านลูกชิ้น
อ่า record record เสียงแล้วกด play ได้เออหอยแครงหอยแมงภู่แม่กลอง
เออหน้าร้านลูกชิ้นอ่ะเขา เออนั่นแหละแบบลูกชิ้นปลาอะไรเงี้ยประมาณนั้นเลยตั้งเลยปุ๊บแล้วก็ออฟฟิศซินโดรมใช่ไหมครับเปิดปักอัดเข้าไป
<laughs>
เอ่อออฟฟิศซินโดรมที่คนเข้าใจกันก็รู้สึกว่าอ่าปวดคอบ่าไหล่ใช่ไหมปวดหลังออฟฟิศซินโดรมชื่อมันกว้างในทฤษฎีมันคือบอกว่านั่งทำงานออฟฟิศนานๆแล้วมีอาการเหล่านี้ถ้าในทางการแพทย์ถ้าชื่อแบบเอาเอาแบบดีๆเป๊ะๆเลยเขาจะเรียกกลุ่มที่เรียกว่า
อืม
myofascial pain syndrome คือ myo แปลว่ากล้ามเนื้อ fascial เป็นแบบเป็นเป็นพวกพังผืดที่ที่คุมกล้ามเนื้ออีกทีนึง
ครับ อ่า
เนี่ยมันเป็นอาการปวด pain pain ก็คือปวดใช่ไหม myofascial pain คือการปวด
อ่า
syndrome คือกลุ่มอาการ
อืม
มันคืออะไรก็ตามที่ปวดบริเวณกล้ามเนื้อปวดการใช้กล้ามเนื้อปวดไหล่ปวดหลังปวดอะไรก็ได้ปวดต้นคอเนี่ยที่คนเขาเป็นกันเวลานั่งออฟฟิศปกติแล้วอาการของคนที่เขามาคือเขาก็จะบอกว่าเนี่ยปวดสองเดือนสามเดือนหรือปวดแบบสองสัปดาห์เนี่ยปวดเยอะมากเลยสองสามวันเนี่ยโอ้ยทำไม่ได้ตัวคอไปหมดเลย
อือฮึ อือฮึ
คือเราก็ไม่ได้บอกว่าปวดคอทั้งหมดจะเป็น myofascial pain syndrome หรือเป็นไอ office syndrome เนี่ยไม่ใช่แต่ว่าโดยมากเลยนะครับคนไข้มักจะมาที่โรคนี้แหละนะน้อยคนที่จะไปจริงไปเป็นโรคที่มากกว่านั้นเช่นหมอนรองกระดูกต้นคอทับเส้นประสาท
อ่าอ่า อ่า
หรือแบบเอ่อกระดูกต้นคอเสื่อมเยอะๆจนถึงกับต้องมีการผ่าตัดหรือกินยากลุ่มอื่นๆเพิ่มเติม
ถ้ามีอาการปวดคอหรือว่าปวดไหล่อย่างเงี้ยเขาจะส่งมาหาหมอกระดูกก่อนไหม
อืม อืม ปกติจะเป็นเจอหมอทั่วไปก็ได้
อ่า
ถ้าหมอทั่วไปไม่ดีขึ้นก็จะมีหมออีกสองสาขาที่เขาดูกันก็หมอกระดูกกับเราก็ดูแล้วก็หมอเวชศาสตร์ฟื้นฟูเขาก็ดูเหมือนกัน
อืม
เราก็ในการดูแลตัวเองเบื้องต้นถ้ารู้ว่าเป็นออฟฟิศซินโดรมนะนั่งทำงานนั่งหน้าคอมนั่งแบบจกๆหน้าคอมอย่างเงี้ยต้องก้มคอตลอดเวลาเงี้ย
อ่ะอ่ะนึกออก
มนุษย์ออฟฟิศอะมนุษย์ออฟฟิศอะ
เป็น เป็นเหมือนกัน
อ่าเป็นต้องนั่งทำเงี้ย
เป็นเหมือนกัน อ่า
คนส่วนใหญ่นั่งท่าทำงานอะไม่ถูกผมรู้สึกว่าโรคนี้มันป้องกันได้ผมจะบอกให้รู้ว่าคอเราอะคือคอเรามีกล้ามเนื้ออยู่รอบๆเงี้ยเวลาที่เราต้องก้มไปเงี้ยนิดนึงนะมันไม่ได้อยู่เฉยๆได้ด้วยด้วยตัวมันเองหรือว่ามันใช้กล้ามเนื้อมัดพวกเนี้ยด้านหลังในการดึงไว้ให้มันอยู่อย่างนี้ได้
อืม
แล้วเวลาที่ใครก็ตามนะนั่งทำเงี้ยนานๆนะสักพักเลยก็ต้องมาแบบ
อ่ะ มีแบบต้องจับต้องรู้สึกไม่สบายแล้วเออ
เนี่ย เออมันต้องเมื่อยอ่ะมันต้องปวดเพราะว่า บอกเลยนะกล้ามเนื้อคนเราเวลาจะปวดขึ้นมาทีนึงอ่ะมันมีคิดง่ายๆแค่ว่าเราใช้มันมากกว่าที่มันทนได้ คิดแค่นี้เลย
เออ
นี่คือกรณีที่หนึ่งที่คนมักจะเป็นก็คือไปใช้งานแบบที่มันเกินกำลังสอง ใช้งานเกินกว่าที่มันทนได้ในกรณีนี้ผมนึกภาพผมให้พี่ถือให้ถือให้พี่ถือแก้วน้ำแก้วนี้ก็ได้เนี่ยให้ถือเงี้ย ถือไม่หนักแค่
ไม่หนัก ไม่หนัก
ผมให้พี่ถือสามชั่วโมง
โอ้
หนักไหมเริ่มรู้สึกหนักอะเริ่มหนักนะ
น่าจะหนักขึ้นน่าจะหนักขึ้นแหละ
เนี่ยคือนี่คือการที่บอกว่ากล้ามเนื้อคนเราอะเวลาถูกใช้งานอะถ้าเราใช้แบบไม่ได้พักสมมติว่าเราเรานั่งแล้วเรายกไหล่ขึ้นมาเงี้ยนิดนึงอะ ยกยกยกขึ้นมานะ
อืม
แล้วก็อยู่ทั้งวันอย่างเงี้ย มันคือการรับน้ำหนักแขนไปเรื่อยๆผมเคยอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวเลยผมเคยตรวจคนไข้แล้วผมอยาก
โอ้โฮ อ๋อ
smart
ครับ
วิธีการก็คือเรานั่งคุยกับคนไข้เสร็จปุ๊บเราก็ยกไหล่นิดนึงแล้วก็อ๋อคนไข้วันนี้นะครับ นั่งตรวจเอ่อสี่ชั่วโมงแล้วพักแล้วก็สามชั่วโมงปิดท้ายบ่ายปุ๊บ ทุกเย็นจะปวดไหล่ <laughs> ก็จะปวดแบบรู้สึกว่าปวดโอ้โหปวดจังเลยโอ้ยอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบไปนวดเอยฝังเข็มเอยอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายพอเรามาแบบมาเพิ่งมารู้ตัวเองว่าการใช้งานที่ผ่านมาของเราอ่ะมันใช้ไม่ถูกแค่ผมต้องฝึกนั่งตรวจนะท่าใหม่ก็คือจากเดิมยกเงี้ยเฮ้ย ยกไหล่อยู่พอไหล่ลง ผมฝึกท่านี้อยู่สามเดือนเพราะว่ามันคือกิจวัตรไปแล้ว
อืม
มันคือนิสัยไปแล้ว
อ๋อ
ไอการแก้แค่เนี้ย หลังจากนั้นผมไม่ปวดไหล่เลย
โอ้
เออแต่ว่าอย่างที่บอกมันมันแก้ไม่ง่ายและมันอาศัยการเรียนรู้ทุกคนนะทุกคนอันนี้ฝากไว้เลยว่าถ้าสมมติว่าปวดกล้ามเนื้ออะไรสักอย่างนึงเนี่ยให้ไปหาก่อนเลยว่าเราใช้งานอะไร
อืม
ถ้าไม่ชัวร์ไม่ดีขึ้นมาหาหมอได้แต่ผมแค่อยากจะบอกว่า มันไม่ค่อยมีเวลาคุยเราเลยจะมาบอกเพิ่มเติมว่าไอ้พวกเนี้ยเราไปทำเองได้นะ
อืม อา อา ก็คือแบบว่าถ้าเป็นโรงบาลรัฐเนาะ
เออ
ประกันสังคมคนเยอะ ใช่ไหมแล้วก็แบบอาจจะต้องไปเช้า
ใช่
หรือว่าต้องใช้เวลาเยอะในการไปหา
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการไปเจอหมอด้วยเราอาจจะได้เจอห้านาทีอย่างเงี้ยหมอไม่มีทางคุยแบบเนี้ยไม่มีทางเลย
อืม เออ เราสามารถแบบเข้าใจตัวเองในเบื้องต้นได้
ใช่
จากการ อ่า การปวดเนี่ยมันย่อมมาจากการถูกใช้
อืม อืม
ไม่ถูกวิธี
ใช่
ซึ่งคำว่าถูกวิธีนั้นคือ
คือยังไงอะ
เอ่อ คือยังไง ยากยากเหมือนกันเนาะ
อ่ะ จะบอกว่าจริงๆไม่ยากขนาดนั้นมันมันง่ายตรงที่ว่าเราไปลองเองก็ได้คือในการนั่งหลายๆท่าสมมติเรานั่งเงี้ย
อืม
แค่ให้คนอื่นดูให้ให้เพื่อนดูให้หรือถ่ายรูปข้างๆเงี้ยเราจะรู้เลยคนบางคนนั่งท่าเนี้ย นั่งท่าเนี้ยเป็นปกติเลย
อา
จริงๆคืออันเนี้ยคอเขาก้มอยู่
อาคอก้ม
คอก้มอยู่เนี่ยจริงๆ
หลังค่อมหน่อย
ถ้าถ้าท่าที่ดีจริงๆอ่ะคือหลังอ่ะตรงหลังตรงเนี้ยตรงทั้งหมด
อืม
ลองง่ายๆคือลองไป เอ่อนั่งปกตินี่แหละมันทำท่ายืนปกติก็ได้แล้วไปแปะกับกำแพงอ่ะ ถ้าหัวเราลอยอ่ะรู้เรื่องก็คือมันมันก็คือไม่ค่อยตรงแล้วถูกไหม
อา อาๆ
อันนี้คือถ้าสมมติว่ามีคนช่วยดูถ้ามีคนช่วยดูก็จะยิ่งเห็นเลยว่าเอ้ยเนี่ยเราติดอยู่ท่านี้จังเลย
เออ
แล้วสำคัญคือเวลานั่งออฟฟิศออฟฟิศแต่ละที่มันก็บางที่อุปกรณ์หรูเก้าอี้ดีปรับขึ้นลงได้บางที่ไม่ใช่ นะในการในการวางแขนถ้ามีที่วางแขนตรงเนี้ยเราก็จะช่วยหย่อนปัญหาของไหล่ไปได้เยอะ
อืม
นะครับอย่างเช่นอ่ะเราเรานั่งเงี้ยปุ๊บถ้าต้องใช้คีย์บอร์ดเรามีที่วางไหล่สองข้างก็ดี
อืม
ถ้าไม่ถ้าไม่มีแล้วคีย์บอร์ดอยู่สูงๆเงี้ยเราก็ยิ่งต้องยกก็ปวดอีก
ไม่มีอ่า มีที่วางแขน สอง ข้าง
ใช่มีที่วางแขนสองข้าง
ให้พิมพ์ได้ คีย์บอร์ดต่ำเกินไป
อืม อืม
มันก็อาจจะต้องแบบเกี่ยวข้องกับการวางแขนเราอีกเหมือนกัน
ส่วนมากคีย์บอร์ดไม่ค่อยต่ำ
มันจะสูง
มันก็สูง
อ่า ก็ถูกวางไว้บนโต๊ะแบบเดียวกับจอ
ก็คือ ถ้า
อย่างงี้
ใช่ระดับเดียวกับจอ
มันก็ยิ่งแบบอันนี้ขึ้นไปอีก ก็จะยิ่งต้องยกไหล่ขึ้น
ใช่
มันก็จะยิ่งปวดได้
ใช่
อย่างงี้เหรอ?
ซึ่งอาการปวดของของพวกยกไหล่อะมันจะออกมาด้านออกจากออกข้างๆหน่อยมันจะไม่อยู่หลังคอหลังคอส่วนมากจะอยู่กับการก้ม
ครับ ครับ อา
ซึ่งไอ้กลุ่มที่ก้มคือกลุ่มที่นั่งทำงานโน้ตบุ๊กนั่งเงี้ยก้มเงี้ยทั้งวัน
อา
คือถ้าถ้าให้นั่งนั่งเงี้ยก็ได้ถูกปะล่ะนั่งอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยปวดเมื่อยมันก็ดูแปลกๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็เลยก้มมานิดนึงปุ๊บแล้วพอทั้งทำนานๆก็ปวดเช่นกัน
อา อะฮะ อา
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีคือจออ่ะอยู่ในระดับสายตาจะดีจออยู่แบบเนี้ยแบบก้มนิดๆอะได้ไม่มีปัญหาเสร็จปุ๊บคีย์บอร์ดถ้าจะวางไหล่ก็วางวางให้แบบวางให้มันหย่อนไปเลยแล้วก็ทำอย่างนี้ก็ได้แต่คนส่วนมากก็แบบเวลาต้องยกไหล่ก็จะก็จะยกติดอย่างเงี้ยแล้วก็เมื่อยอย่างเงี้ย
อืม <chuckles>
แล้วก็ถัดไปถ้านั่งไม่ดีอย่างเช่นแบบนั่งแล้วต้องก้มอย่างงี้มาหลังส่วนล่างก็จะปวดเพราะว่าตัวเราต้องโค้งอย่างเงี้ยน้ำหนักส่วนหลังไอ้กล้ามเนื้อส่วนหลังตรงเนี้ยต้องรับน้ำหนัก
อืม อ๋อ
ในการดึงทุกอย่างให้อยู่ท่านี้
มันก็จะมีกล้ามเนื้อที่รองรับ
ใช่
และทำให้ปวด เพราะว่ามันถูกใช้งานในการพยุงท่าที่มันไม่
ใช่ใช่
ไม่ถูก หรือว่า
ใช่
อ่า ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร สมดุลเหรอ?
มันไม่ใช่ท่าที่ควรจะเป็นและอยู่นานๆแล้วกันยกตัวอย่างเหมือนเนี่ยสมมติเป็นหลังเรานะถ้าสมมติว่าเราเอนอย่างเงี้ยจะให้มันอยู่ท่านี้ได้มันต้องมีอะไรมาประคองด้านหลังไม่งั้นมันคว่ำถูกไหม
อา อาใช่ๆ อา
ไม่งั้นอยู่อย่างเงี้ยนานๆก็คว่ำเออคล้ายๆกัน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอ่ะแค่แค่แก้ปัญหาเหล่านี้สักหน่อยหนึ่งอ่ะตั้งจัดท่าให้ดีความจริงมันจะมีทั้งความสูงของเก้าอี้ขาควรวางไงแบบเก้าสิบองศาเก้าสิบองศาอะไรเงี้ยมันก็เป็นส่วนเล็กๆน้อยๆแต่ว่าแค่การสังเกตว่าการใช้งานที่ไม่ถูกอ่ะมันคือต้นเหตุอันนี้ช่วยได้คนได้เยอะละ
อืม ๆ อันนี้ก็คือเหมือนเป็นจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น
สมมุติว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเรา โอ้โฮ แบบปวด ปวดไหล่มากเลย
อืม
หรือปวดคอมากเลย
อืม
ก่อนที่จะบอกว่า เฮ้ย ไม่ได้แล้วต้องไปหาหมอ ให้นึกก่อนว่าไปทำอะไรมาหรือเปล่า
อืม อ่าใช่
ใช่ไหม เฮ้ย เมื่อวานเรานั่งก้มหน้าเป็นเวลานานไหม
อืม
หรือว่าแบบมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับตรงนั้นไหม
อืม
ประสบการณ์เรา เราเคยแบบว่า
อืม
อ่า มีวันหนึ่งที่ไป ไปออกกองถ่ายแล้วตื่นขึ้นมา
อืม อืม
เออ แบบเส้นเหมือนเส้นยึดเลยอะ
อืม
ตึงมากแล้วแบบ โอ้โฮ เจ็บมาก ๆ เลย ก็นั่งพยายามนั่งคิดย้อนว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
จนไปเข้าใจตัวเองว่า อ๋อ วันนั้นน่ะมีแบบจังหวะที่ต้องรีบกลับไปเอาของที่สตู
อืม
แล้วต้องนั่งรถมอเตอร์ไซค์ไป
อืม
แล้วรถมอเตอร์ไซค์อะขับไกลมากแบบ สิบยี่สิบ โลอะ
โอ้
แล้วก็ต้องแบบจับข้างหลังอะ
เออ เออนั่นแหละ
โอ้โฮ แล้วเอี้ยวไปจับ แล้วก็คือเหมือนกับว่าแบบจับท่าเนี้ยเป็นเวลานานมาก แล้วก็มือก็ถือของรุงรัง
อืม
โอ้โฮ จำเลยอะ
อ่า
ไม่ทำอีกเลยอะ อืม
เอออีกอย่างหนึ่งเนี่ยอันนี้นี่คือหนึ่งในกรณีที่คิดออกใช่ไหมถ้าคนที่คิดไม่ออกจริงๆเราเราก็ไม่ได้ว่าคนไข้ผิดนะเพราะสุดท้ายอ่ะ
อืม อาๆ
อาการมันเกิดอ่ะหมอรักษาอยู่แล้วถ้าเริ่มปวดแล้วไม่แน่ใจไม่หายแวะมาเจอแพทย์สักทีหนึ่งถ้ามันไม่มีอะไรน่ากังวล
อืม
ก็กลับไปใช้ชีวิตเถอะแต่ว่าผมแค่อยากให้ทางเลือกคนไข้ว่าจริงๆอ่ะมันสามารถดูแลตัวเองได้ใช่ป่ะออกกำลังกายบ้างหรือว่าใช้การยืดเหยียดหรือไม่อยู่ในท่านั้นนานป้องกันหรือไม่ก็กินยาไม่ก็กายภาพเห็นไหม
อืม
นี่คือวิธีการแก้หลังจากนั่งนานๆถ้ารู้สึกว่าไม่แน่ใจเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นมันเป็น habit มันเป็นนิสัยไปแล้วถ้านั่งสักชั่วโมงนึงลุกขึ้นเอ็กซ์ไซส์เหยียดเหยียดสักหน่อยตั้งนาฬิกาไว้ก็ได้อันนี้ก็เป็นวิธีที่ช่วยช่วยคนได้เยอะเหมือนกันบอกว่าลองยืดเดลองยืดแล้วยืดยืดสักพักมันก็จะเริ่มโอเคขึ้นกล้ามเนื้อที่เคยแข็งๆก็จะแบบก็จะคลายก็จะนุ่มลงการนวด
อา อืม
ก็เป็นวิธีการเดียวกันคือเราต้องการให้มันมีการอักเสบมีเลือดไปเลี้ยงมากขึ้นสิ่งที่มันเคยมีปัญหามันจะคลายคลายออกนี่คือคีย์การรักษาเลยแต่ว่าอย่างที่บอกคือบางทีเขาบอกว่ารักษานู่นรักษานี่รักษานั่นโอ้โหทำทำทำตั้งหลายอย่างแล้วหมอไม่หายสักทีมันเกิดจากว่าเขายังใช้งานผิดวิธีอยู่
อืม
เห็นไหมคือสุดท้ายอ่ะมันมีต้นเหตุแก้ต้นเหตุได้ปลายเหตุหายหมด
อา มันอาจจะต้องเข้าใจตัวเองเนาะว่าทำอะไรออกไป
ใช่ ใช่
บ้าง แล้วก็มาแก้ แก้เหตุให้ถูก
แล้วบางทีมันกลายเป็นว่าคนไข้หาไม่เจอเพราะไม่คิดว่าสิ่งเหล่านั้นคือปัญหา
อา มองข้ามมันไป
เออ เช่นแบบสมมตินะช่วงนี้แบบปวดไหล่มากเลยแล้วก็นึกไม่ออกก็บอกว่าเออช่วงนี้เออให้นมลูกอยู่ใช่ไหมเออใช่อันเนี้ยอุ้มลูกใช่ไหมใช่แต่พอเราก็นึกเออแต่สุดท้ายคือถามว่าต้องอุ้มไหมก็ต้องอุ้มนะแต่ว่าเขาเรียกอะไรวิธีการอาจจะแบบเขาเรียกใช้แขนอีกข้างมากขึ้นเพื่อเพื่อลดภาระ
อา นวดนวดผ่อนคลาย อะไรอย่างงี้ตัวเอง
ใช่หรือ การนวดหรือว่าใช้สามีอุ้มอะไรเงี้ยมันก็ใช้หลายๆวิธีในการแก้แล้วกันแต่ว่าการใช้งานมันคือคีย์หลักว่าเราลดมันได้อาการมันก็จะดีขึ้นง่ายอีกอย่างหนึ่งที่คนไม่ค่อยทำเมื่อกี้คือลดการใช้งานใช่ป่ะสองคือทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง
อา อืม อืม
เพราะอย่างที่บอกเวลาเราใช้เกินอ่ะมันใช้เกินที่ทนได้เรามีสองทางคือใช้ให้น้อยลงหรือทำให้มันทนได้มากขึ้น
อา
แอบถูกไหมถูกไหม
เพิ่มความสามารถ
ใช่เพิ่มความสามารถ
อืม
ให้นึกดูว่าสมมติว่าเราเราเป็นแบบนักเวทเลยนะแบบเล่นเล่นกล้ามแข็งแรงเลยเล่นกล้ามทุกวันพอเล่นกล้ามปุ๊บมันมีเลือดมันเลี้ยงมีอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยปวดหรอกทีเนี้ยให้มันให้มานั่งในออฟฟิศถ้านั่งได้ถูกท่าด้วยกล้ามเนื้อก็แข็งแรงมันก็โอกาสปวดจะน้อย
อือฮึ อา อา
ยกแขนเนี้ยยกนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเรากล้ามเนื้อแข็งแรงนี่เราอยู่สู้ได้แต่ถ้าเป็นคนที่แบบไม่ค่อยออกกำลังกายอยู่แล้วซึ่งมันมักจะมาด้วยกันพนักงานออฟฟิศเอาเวลาไหนออกกำลังกายอ่ะโอ้เหนื่อยแล้วกลับบ้าน
อา อาไม่ได้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อไม่ได้ทนทานขนาดนั้นเออ
เออ ใช่แถมยังใช้ผิดวิธีด้วยอ่ะเรียบร้อย
นนั่งผิดท่าด้วย ยาว ๆ ไป
ใช่นั่น
เออ
นั่นคือปัญหาที่อ่ะใช้คำว่าเจอบ่อยมากแล้วก็ทุกๆครั้งที่มานั่งซักคนไข้อ่ะก็เจอแล้วบางคนแบบเขาบอกว่าปวดมาสองปีอ่ะตรวจไม่หายสักที่หนึ่งเลยแล้วเราก็ไปไปเจอว่าเขาปวดกล้ามเนื้อแปลกมากเลยเพราะว่าเขาต้องนั่งท่านิบๆเนี่ยเพื่อเพื่อความเรียบร้อยของงานเขา
อืม อ๋อ
เออแล้วเขาก็บอกว่าปวดข้างในตรงเนี้ยผมก็บอกว่าเนี่ยเท่าที่ตรวจมากล้ามเนื้อที่เป็นอ่ะมันคือกล้ามเนื้อที่ใช้หมุนสะโพกเข้า ผมก็ไม่รู้นะแต่ว่ามีท่าไหนไหมที่คุณทำผมก็ตั้งนั่งซักหาหาหาสุดท้ายมาเจอว่าเขาต้องนั่งแบบเขาไม่ใช่เออ
อ๋อ ด้วยด้วยข้อบังคับทางด้านการงานก็ต้องนั่งท่านี้ไปตลอด
ใช่ มันทำให้แค่เขารู้อะและเขาไม่ต้องนั่งขนาดนั้นนะก็คือนั่งนั่งขาปกติอะหายปวด
อา
เออแต่ช่วงแรกมันคงต้องใช้ยานะคือยาคือคำตอบที่ดีในช่วงที่มีอาการปวดจริงๆหมอจะไม่ชอบให้คนไข้ปวดเท่าไหร่หรอกแต่ว่าอย่างที่บอกคือถ้าจะต้องพึ่งยาไปตลอดชีวิตมันก็ไม่
อาๆ เออ
work อะ
ๆ อาใช่
ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นช่วยกันสองฝั่งในการรักษาโรคทุกอย่างอะอาจากการที่เป็นหมอเคยเป็นหมอโรงพยาบาลรัฐมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากคุยกับคนไข้แบบนี้ทุกคนนะเพื่อให้แบบคนไข้ได้ข้อมูลที่แบบเออไปแก้ปัญหาชีวิตได้อะก็อยากนะแต่ว่ามันทำไม่ได้ด้วยปริมาณปริมาณคนไข้ที่เยอะ
ยาคลายกล้ามเนื้อช่วย ช่วยไหมครับ?
ช่วยยาคลายกล้ามเนื้อมันช่วยให้เอ่อกล้ามเนื้อที่แบบถูกใช้งานเยอะๆอ่ะมันที่มันแบบ
อืม
มีการหดเกร็งค้างอยู่เนี่ยมันก็สามารถหย่อนลงหรือคลายลงได้
อา
เพราะอาการปวดของออฟฟิศซินโดรมอ่ะมันไม่รู้มันเกิดจากอะไรอาการปวดเกิดจากคือเวลาที่กล้ามเนื้อคนเราอะครับใช้งานเยอะๆปุ๊บกล้ามเนื้อจะพยายามเอาพลังงานจากอะไรจะมีเลือดเข้ามาเลี้ยงเพื่อออกซิเจนเข้ามาเติมเอาพลังงานเข้ามาให้ถูกไหม
อืม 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 อือ ๆ ๆ
กล้ามเนื้อที่ถูกใช้งานเยอะๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือรู้ไหมว่ากล้ามเนื้อที่ไม่มีพลังงานแล้วอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นสมมติว่าไม่มีพลังงานเข้ามา
ไม่รู้
คนคนส่วนใหญ่จะคิดว่ามันก็จะหย่อนไปคลายไป
อา
ไม่ใช่มันจะแข็งให้นึกภาพศพ
อ๋อ
พอศพผ่านไปสักระยะหนึ่งอ่ะพอออกซิเจนมันหมดลงอะไรเงี้ยเออมันแข็งตัวลงคือเอ่อกล้ามเนื้อคนเราใช้พลังงานในการคลายคลายจากที่มันยึดยึดกันอยู่เงี้ยพอได้พลังงานเข้าไปมันจะคลายออกได้
อาแข็งตัวอา อืม อาๆๆๆ อา
ทีเนี้ยปัญหาของการใช้งานเยอะๆปุ๊บอะกล้ามเนื้อมันก็จะพยายามหดเข้าหากันอย่างนี้ปุ๊บพอเป็นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วเราใช้เยอะเกินไปอ่ะมันทำให้เลือดอ่ะไปเลี้ยงไม่ได้เพราะว่า
มันยึดตัวแข็งไปแล้ว
เออแรงที่มันแข็งตรงเนี้ย
โอ
เลือดมัน้เลือดเลือดจากเดิมที่มันมีหลอดเลือดมาเลี้ยงหลอดเลือดก็โดนบีบมันก็เลยเป็นเขาเรียกวงจรอุบาทก็คือมันมันเกิดอีกรอบนึงอ่ะมัน
เออ เออ
พอถูกหดเลือดไม่เลี้ยงไม่ได้พลังงานไม่มีก็ยิ่งหดเลือดที่ไม่เลี้ยง
อื
มันทำให้มันมีภาวะคล้ายๆขาดเลือดหน่อยๆแล้วมันก็จะปวดตึงตึงตื้อตื้อรู้สึกไม่ค่อยสบายไม่ค่อยโล่งเออแล้ว
ม อ๋อ คือพอมันเป็นโรคที่เกิดขึ้นได้ค่อนข้างง่าย
ง่าย
กับคนที่ทำอาชีพที่ค่อนข้างเยอะ
ใช่
ในสังคม ก็คือการเป็นพนักงานบริษัท หรือว่าการต้องอยู่ในโพสท่าท่าหนึ่ง
อืม อืม
อ่า ติดต่อกันเวลา ระยะเวลาค่อนข้างนาน แล้วอาจจะเป็นท่าที่ผิด
ใช่
ที่ทำให้กล้ามเนื้ออาจจะมีแบบอาการเรียกว่าบาดเจ็บได้ไหมครับ?
ใช้คำว่ามันมันใช้เกินมันอาจจะไม่ถึงกับฉีกขาดแต่ว่าพอใช้เกินแล้ว
อา ใช้ ใช้เกิน
แล้วพลังงานมันมาไม่พอ
มี มีการปวดการเมื่อย มีการเจ็บเรื้อรังไม่หาย
ใช่ อืม พอมันไม่หายอ่ะ
อืม อืม
เราก็เลยบอกว่าส่วนมากก็มาหาหมอ
อา
แต่ว่าบางครั้งคนไข้บางครั้งจะบอกว่าแบบมันไม่หายสักทีมันนู่นจริง
อืม ๆ
มองหาจากตัวเองก่อนเลย
อาจจะแก้ยังไม่ถูกจุด
ใช่ครับ
เนาะเพราะว่าให้ยาไปมันก็ได้แค่บรรเทาในช่วงหนึ่งใช่ไหม
ใช่มันถ้ากลับไปใช้อะมันก็เป็นอีก
อาเดี๋ยวก็เป็นเรื้อรัง
จริงๆคน ประวัติคนส่วนมากจะบอกว่าอ๋อมันก็เป็นมาอยู่เรื่อยๆแล้วครับอะไรเงี้ยเขาก็จะเล่าให้ฟังแต่บางอาชีพเลี่ยงไม่ได้ยังไงก็ปวด
อือ ๆ เออ
หมอฟัน
อ๋อก็ต้องก้ม
ยังไงก็ต้องก้มอ่ะยังไงก็ต้องก้ม
เออ
นี่นี่ในใจยังเคยคิดเลยนะว่าแบบสมมติเราออก product สักอันนึงมาแบบมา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 
ให้ ให้หมอสามารถหมุนตัวโดยการยืนตรง ๆ ได้
มาใช้อย่างงี้ก็ได้แบบเป็นเป็นที่วางเหมือนที่วางหน้าผากอ่ะเพื่อไม่ให้กล้ามเนื้อคอมันต้องใช้อ่ะก็ที่วางหน้าผากให้วางอย่างเงี้ยแล้วมันค้ำแทนอ่ะ
<chuckles> อา อาๆ
เขาจะได้อยู่ท่านี้ได้นานๆโดยที่ไม่เมื่อยอย่างเงี้ยก็อยากให้มันมีแต่ว่าก็หมอหมอฟันก็กระดูกคอเสื่อมหรือว่าอะไรเงี้ยมันมันถูกใช้ในท่าที่
โอ้ลำบากเนาะ
เออมันผิดผิดสุขลักษณะไปนิดนึงอ่ะเออแต่ว่าอย่างคนไอ้นี่ผมเคยเจอคนคนที่ต้องส่องกล้องจุลทรรศน์อ่ะ
เออๆ ๆ ครับ
อย่างงี้ก็เหมือนกันก็ก้มเหมือนกันเอา
แล้วอาจจะต้องมีกล้องจุลทรรศน์ที่แบบส่องได้โดยการเอาสายตาไปวางไว้ปกติอะไรงี้
ใช่ ซึ่งมันมีนะในต่างประเทศก็เคยเห็นแบบที่แบบ
อ๋อ
มองนี่เลยมองตรงมองตรงก็ได้เหมือนกันหลายๆคนพนักงานที่ต้องยกของหนักๆมักจะยกของไม่เป็นเออจะบอกว่าท่ายกของเนี่ยมีปัญหากับมนุษย์มานานมากแล้ว <laughs> ใช้คำว่าคนที่ก้ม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 หลังลงไปแบบโค้งๆธรรมดาโค้งๆมาเออแล้วยกขึ้นมายังไงก็ปวดเพราะกล้ามเนื้อหลังคนเรามันไม่ได้ออกแบบมายกของ
อืม อานึกออก อา
มันออกแบบมาเพื่อการทรงตัว
อา
ถ้าใช้หลังตรงๆอ่ะมักจะปวดหมดเขาเลยบอกว่าเออเวลาเวลายกของนะให้เดินเข้าไปใกล้ๆของชิ้นนั้นเราเราเราย่อตัวลงเพื่อให้ขามันย่อแล้วใช้มือยกปุ๊บแล้วก็ใช้ขาดันขึ้นซึ่งพูดอ่ะง่ายทำอ่ะยากหมายถึงว่ามันมันต้องเรียนรู้กันสักนิดนึงเหมือนกัน
อืม อืม
ซึ่ง
ให้น้ำหนักมันไม่ได้ไปลงที่หลัง แล้วก็แบบเกิดอาการปวดทีหลัง
ใช่ ใช่ถ้าเคยใครเคยเล่นเว้นเล่นเวทจะรู้ว่าสิ่งเนี้ยมันคือท่า
เออ
deadlift
อา เข้าใจแล้ว
เออ ท่า deadlift นี่เป็นท่าที่คนยกน้ำหนักกันได้แบบเยอะมากๆนั้น
เอาไว้ เพราะเวลา เวลาเล่นเวตเราต้องโฟกัสกล้ามเนื้อที่เราจะออกแรง
อืมใช่
ออก
ความจริงกล้ามเนื้อหลังก็ต้องเล่น <laughs> ก็ต้องเล่นไม่ใช่ไม่สำคัญแต่ว่ากล้ามเนื้อที่ยกได้จริงๆอ่ะคือกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของร่างกายอ่ะ
อาๆ ๆ อาๆอา ๆ
มันคือท่า deadlift มันคือกล้ามเนื้อก้นหนึ่งในวิธีการที่ทำให้ยกของได้อย่างสบายโดยที่ไม่ปวดหลัง
อา
อืมแต่ถ้าสุดท้ายมันหนักกว่าที่เราทนได้มันก็ยังก็ยังปวดนะมันก็ยังเป็นอยู่เพราะฉะนั้นทำกล้ามเนื้อให้แข็งแรง
อือ ๆ ๆ อา
ลดการใช้งานที่ผิดหรือใช้งานให้ถูกวิธีหรือเอ็กซ์ไซส์บ่อยๆยืดบ่อยๆมันก็ทำให้เราอยู่กับภาวะเหล่านั้นได้แบบ
อืม อา อา
ไม่ต้องไปพบแพทย์บ่อยการพบนักกายภาพบำบัดหรือคนนวดแผนไทยจริงๆก็พอได้แต่ว่าโดยการทำงานร่วมกันกับทางทางหมอแผนปัจจุบันมากกว่าก็คือการกายภาพบำบัดเนาะ
อืม เคยเจอ อ่า เขาเรียกว่าเป็นนวดกายภาพ
นวดกายภาพเออกายภาพนวดเป็นหนึ่งในวิธีการ stretching หรือว่าการยืดกล้ามเนื้อเหมือนกันเออ
เออ เคย เคยนวดด้วย
อืม
แล้วก็แบบนวดเสร็จ ก็คือตัวช้ำแบบสุด ๆ ไปเลย แบบระ ระบมทั้งตัวเลยอะ
อ่า
แต่ว่ามันก็รู้สึกแบบจุดที่มัน อ่า ปวดหรืออะไรมันก็คลาย แต่ว่าตัวระบมแทนไปสักพักหนึ่ง
ใช่เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการจากการนวดอะในหลายๆครั้งแล้วกันนะถ้าสมมติว่าการที่
ครับ
การอักเสบของร่างกายหรืออาการปวดเหล่านี้มันจะเรียกให้เลือดมาเลี้ยงเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว เออ
อ๋อ
ซึ่งสมมติว่าเราเราเคยสมมติกล้ามเนื้อตรงเนี้ยเรากำลังปวดปวดอย่างเงี้ยเวลามีคนมานุมีคนมากดกดกดมันเนี่ยจากเดิมกล้ามเนื้ออยู่ท่าเนี้ยเวลามากดมันอ่ะก็นึกภาพง่ายๆมันแบบมันเหมือนกับโดนยืดอ่ะ
อา
ยืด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 มันก็จะมีอักเสบมีเลือดมาเลี้ยงก็ระบมอยู่บ้างแต่มันก็จะดีขึ้นได้
อะ อืมอะซึ่งโอมบอกว่า ไอ้จุดที่มันปวด
อืม
ก็คือจุดที่เลือดไปหล่อเลี้ยงไม่ถึงหรือหล่อเลี้ยงได้น้อย
ใช่ใช่ใช่ อืม
ใช่ไหม จนมันแข็ง จนกล้ามเนื้อมันยึดติดกัน
ใช่
อ่า ทีนี้ก็คือว่า หมอ หมอนวดกายภาพเนี่ย เขาแบบออกแรงกดขยี้ด้วยศอก
อืม
หรือว่าแบบ
อืม
โอ้โฮ แบบเหมือนแบบโดนเอามีดเสียบเลยอะ
โอ้อ่าอ่า
เออ แล้วแบบว่า แล้วก็คือมันก็ระบมเนาะ เพราะว่ามันก็คือแบบกล้ามเนื้อที่มันถูกแบบ
อืม
ถูกดัน
ใช่
ถูกไอ้นี่ใช่ไหม ถูกกระทำ
เออถูกกระทำใช่
เออ แล้วก็ อ่า แต่ว่ามันก็เหมือนกับว่าได้ไปแบบสัมผัสถึงก้อนนั้น และและคลาย
อ่า แล้วไปคลายมัน
คลายมัดมันออกด้วยการเติมเลือดข้างในตัวให้ไหลเวียนเข้าไปข้างใน
ใช่ ใช่มันก็ทำให้อาการปวดที่เกิดจากการขาดเลือดจากการที่มันล็อกอยู่เงี้ย
อา
มันดีขึ้นได้
อา
นั่นแหละคีย์ที่มันทำให้หายวิธีการนวดเป็นหนึ่งในการกายภาพบำบัดแล้วกันซึ่งพออยู่ในประเทศไทยแล้วกันนะเราก็จะมีเรื่องศาสตร์แผนไทยกันเยอะ
อา เรามี เรามีหลายนวดเนาะ
ใช่
เรามีหลายนวด นวดอื่นเราตัดไปก่อน ตอนนี้เรามีนวดแผนไทยกับนวดนวด
ละ
นวดกายภาพแล้วกันเนาะ
เมื่อกี้กันก็บอกว่าเอาเฉพาะนวดสุขภาพเอ้ยอันนั้นสุขภาพ
อานวดสุขภาพ อันนั้นก็สุขภาพเหมือนกัน <chuckles> อันไหนนะ
อ๋อเหรอนั่นสุขภาพเออ เอ้ย
<chuckles> อ่า นวดแผนไทย
อืม
ไอ้คำว่านวดแผนไทยนี่คือ นี่เป็นยังไง นวดแผนโบราณงี้เหรอ?
คือพอเราอยู่ในอยู่ในประเทศไทยเนาะมันก็จะมีแบบตำราโน่นนี่นั่นวัดโพหรืออะไรเงี้ยที่เขา
ครับๆอืม
สอนกันมานานๆอ่ะซึ่งมันก็เป็นวิธีการแก้ปวดจริงๆเขาก็ทำกับคนไข้แล้วคนไข้ที่หายก็มีเยอะ นึกออกไหมเราก็รู้สึกว่าเออมันถ้าทำแล้วมันไม่เกิดปัญหาอันตรายอะไรก็โอเคนึกออกไหมเราเราไม่ได้ห้ามให้แบบใช้ศาสตร์อะไรอื่นๆเพราะการแพทย์มันก็มีหลากหลายจีนเจอกันก็มีทีเนี้ยให้มันมี
ครับ อา
safety ก็คือทำกับคนที่เขาเชี่ยวชาญ
อา
นะครับแล้วก็ให้รู้ตัวเองด้วยว่า เราเหมาะไปทำไหมเช่นคนเคยเคยเคยเจอเคสแล้วกันนะเคยเจอเคสแบบนี้เลยคือคนผู้ใหญ่อายุแบบแปดสิบกว่าๆเป็นกระดูกบางทีเนี้ยเขาก็อยากหายเมื่อยก็ไปนวด ไปนวดก็กึบกับก๊อบแก๊บจับดัดนู่นนี่นั่น
อืม
หลังหลังจาก ไปนวดสักพักนึงคือขยับไม่ได้เลยแบบหมายถึงว่าขยับไม่ได้ในที่คือปวดตัวจนขยับไม่ได้นอนแล้วก็เลยแบบเออมามาตรวจกันสุดท้ายแบบไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ ดูเพราะมันไม่ชัดก็บอกว่าเหมือนกับมันมีการบาดเจ็บของพวกเอ่อกระดูกสันหลังอ่ะเออเพราะเพราะกระดูกบางไงกระดูกกระดูกบางมันไม่ได้บางแค่
โอ๊
เออมันก็
ย
ก็บอกพอ เอ็ม อาร์ ไอ มันก็บอกว่าเหมือน
งานหยาบเลยสิเงี้ย
มัน มันไม่ถึงกับบาดเจ็บแต่มัน มันมีสัญญาณบางอย่างที่บอกว่าเหมือนกับมันมีรอยมันมีการฟกช้ำเกิดขึ้นกับกระดูกจริงมันมีแบบมีน้ำมีเลือดมันเลี้ยงจริงก็คือแบบ
อา ซึ่งมันไม่ควรจะไปถึงขั้นนั้นใช่ไหม?
เออ ใช่เพราะฉะนั้นเราเลยบอกว่าทำในในกรณีที่รู้สึกว่าเอ้ยถ้าถ้าเคยทำอยู่แล้วมันโอเคก็ก็ทำเหอะไม่ไม่ได้ว่าอะไร
อืม อือๆ
ไม่ได้ไม่ได้จะไปลดค่าหรือไปแย่งงานอะไรเขาแต่ว่า
อือ ๆ ๆ
ทำได้แต่ถ้าในกรณีที่แบบเราเราอาจจะต้องระวังด้วยสุขภาพของเราเองด้วยเพราะว่าไม่ใช่ทุกการรักษาจะเหมาะกับทุกคน
ก็คืออย่าแบบไปบาดเจ็บทำตัว
เออ ใช่
เป็นอะไรเพิ่ม
เลือกวิธีที่ดีแล้วก็ให้รู้วิธีดูแลตัวเอง อย่างน้อยๆ
อืม
ถ้าแบบปวดกล้ามเนื้อแล้วไม่มีใครเคยคุยละเอียดละเอียดให้ฟัง อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็น session หนึ่งแล้วกันนะ
เออ
ถ้ามานั่งสอนยืดจริงๆมันมันสามารถทำได้แบบเอ้ยมัดนี้ยืดยังไง มัดนี้ยืดยังไงจริงๆ น่าจะมีคนเคยทำมาบ้างแหละ แต่ว่าเราอยากเพิ่มเติมในการแบบสังเกตตัวเองและสังเกตเขาเรียกว่า habit หรือว่านิสัยของตัวเองในการใช้งาน
อืม อืม ๆ
เพราะในสิ่งที่เคยใช้มาทั้งชีวิตอาจจะไม่ถูกก็ได้
อืม
เออ
จริง ๆ มันก็คลายความกังวลไปได้เยอะนะครับ หมายถึงว่าแบบพอ
อืม
พอโอมบอก บอกว่าการปวดพวกเนี้ยมันหายได้นะ มันหายได้ด้วยตัวเองนะ ไม่ได้ต้องไปหาหมอหรอก
อืม
เออ โดยที่ว่าเราเช็คกับตัวเราก่อนว่าเราไปทำอะไรมา
อืม
ทำด้วยพื้นที่ตรงนั้น อะไรเงี้ย แล้วก็ลองนึกถึงด้วยซ้ำว่าแบบ เฮ้ย ด้วยท่าทีต่างๆที่เราคิดว่ามันไม่เป็นไร มันอาจจะมีอะไรแฝงอยู่ในนั้นก็ได้
อืม ใช่
ก่อนที่เราจะไปกังวลว่าเราจะเป็นอย่างอื่นหรือเปล่า ใช่ไหม เพราะว่า
ใช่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 
ประหยัดทั้งเงินทั้งเวลาว่าถ้าเกิดว่าไม่ต้องไปหาหมอ
อืม
แล้วลองกินยาหรืออย่างที่บอกแบบยาคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวด
อือฮึ
บรรเทาไปก่อนในช่วงแรก ถ้าเกิดว่ามันหายก็หาย
อืม
ถ้าไม่หายอาจจะต้องสังเกต อ่า พฤติกรรมของตัวเองดู หรือถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆก็ไปหาหมอ
ใช่ ไปหาหมอแล้วก็อย่างที่บอกไปออกกำลังกาย
อืม
อันนี้คือคนสิ่งที่คนไม่ชอบทำอย่างที่บอก
เข้าตัวมาก
ว้าย
อ่า <laughs>
<laughs> นั่นแหละ ก็ ก็จะดีกว่า ใช้คำว่าดีกว่ามาก
อ่า
เออ ในคนไข้หลายคนก็บอกอย่างนี้เหมือนกันว่า พอไปออกกำลังกายแล้วไม่มาแล้วนะ อะไรเงี้ย เหมือนกับมาตามนัด แต่บอกว่าไม่มาแล้วนะ หายแล้ว หายดีเลย
อืม
เออ มัน มันช่วยได้
อืม
นั่นแหละครับ
เออ ดูเป็นเรื่องที่ง่ายทำได้ แต่ว่าบางทีก็แบบความตกใจเนาะ หรือว่า
ใช่
ความแบบว่าเรา เราชินอะกับการที่แบบ เอะอะจะไปหาหมอจะแบบให้แพทย์ดูให้อะไรเงี้ยบางทีแบบหมอก็ไม่ได้มีเวลาดูมากเนาะ
ใช่
ต่อให้แบบถ้าเป็นในพื้นที่ที่มันมีเวลามากก็อาจจะแพง
ใช่
ด้วยซ้ำเออ
อืมก็กลายเป็นว่าเราอยากให้ดูแลตัวเองเบื้องต้นได้ แต่ถ้า
พูดแล้วปวดไหล่เลย
<laughs> ถ้าไม่แน่ใจ ใช้ว่าไม่แน่ใจนะ ไปหาหมอได้หมดแหละ เรา เราไม่ได้เกี่ยงตรวจ แต่เราแค่อยากบอกให้รู้ว่าจริงๆ
เออ
ถ้า เอ่อ ไปตรวจแล้วอ่ะ เขาบอกไม่มีอะไร แต่มันไม่หายสักทีอ่ะ สังเกตตัวเองได้เลย
ข้อคิดให้กลับไปทำกันนะครับกับ
เออ เป็นข้อคำแนะนำ Office Syndrome
Office Syndrome เออ ว่าแบบว่าก่อนที่จะให้หมอดูดูตัวเองก่อน
ใช่ ได้ พอไปหาหมอมาแล้ว หมอบอกมันไม่อันตรายใดๆ
<laughs>
ก็ลองกลับมาดูแลตัวเองเบื้องต้นอีก แต่ถ้ายังไม่ดีอีกก็คือสามารถมันวนไปทางไหนก็ได้ขอให้แบบเขาเรียกเรามีทางเลือกมากขึ้นแล้วกันในการฟังคลิปนี้ น่าจะเป็นจบเซสชั่นของการเหมือนบ่น ไม่ใช่บ่น มันคือการขอเพิ่มเวลาตรวจของแพทย์คนอื่นๆให้ ตรงที่ว่า
เอาเข้าอันนี้ด้วย
นึกออกไหมนึกออกไหม
อ่า จริงด้วย
เขาอาจจะไม่มีเวลาคุย ลองฟังตรงนี้ก่อนก็ได้ เพราะว่า
อืม
ในการดูแลการปวดกล้ามเนื้อมันมักจะคล้ายๆกัน
อืม
ในช่วงปวดเยอะ แต่ถ้าฟกช้ำมันจะอีกอีกกรณีนึงนะ ฟกช้ำคือแบบโดนโดนฟาดโดนอะไรมาเนี้ย
มีอ๋อ
เออ เดี๋ยวค่อยทำแยก อันนี้ก็ทำได้ เหมือนอธิบายได้เหมือนกัน เพราะว่าการบาดเจ็บมันก็จะมีช่วงเวลาการเจ็บของมัน
อ่า ยังมีเรื่องราวให้เราเรียนรู้อีกมาก แล้วก็เรื่องไหนที่ไม่หนักมาก
<laughs> ใช่
หมอโอมได้ชี้ให้เราเห็นแล้วว่า
อืม
เราดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ประหยัดทั้งเงินทั้งเวลา
อืม ใช่
เนาะ
แล้วก็
ดูตัวเองก่อนก่อนที่จะแบบต้องออกไปผจญภัยในโลกภายนอก
ใช่ ใช่ เพราะปัจจุบันโหไปโรงพยาบาลทีก็ทั้งวันน่ะ ไม่อยากให้เสียเวลาก็จะได้ดูแลตัวเองได้
ทั้งวันจริง
โอเค เห็นไหม เคยฮะ
เคยเคย
<laughs> ถ้ามีเรื่องไหนที่น่าสนใจหรือว่าอยากจะให้มาลองพูดเล่าให้ฟังง่ายๆ และการดูแลตัวเองเบื้องต้นทำยังไงให้ดี คอมเมนต์มา แล้วเดี๋ยวเราจะพยายามไปดูว่าเรื่องนี้เจอบ่อยเจอบ่อย เอ้ย อันนี้น่าสนใจ อย่างเช่นที่เดี๋ยวเนี่ย plan เลยเนี่ยว่าต้องทำสอนเหยียดกล้ามยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เคยทำไว้แล้วในช่องมีแฟนหมอของ TikTok อ่ะ
อ
เราเคยทำเราเคืยทำไว้แล้วว่า
ม
เออ แบบยืดยังไง หรือว่าแบบไหล่ติดทำยังไงเงี้ย
อ่า
มันก็
อ่าอ่า
มีกรณีหลายๆอย่างของมัน แต่ว่าอย่างที่บอกมัน
ก็ทำตามได้
เออทำทำได้มันทำง่าย
ในนั้นอืม ถ้า ถ้าปวดไม่ไหวนะครับ อาจจะลอง
อืม
search หาแหล่งข้อมูลความรู้อื่นๆบ้าง ไม่รู้มีไหม
ได้นะมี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 
นั่นก็น่าจะมีอยู่ใช่ไหม
มันมีคนทำมาเยอะ
เออแต่ถ้าเกิดไม่มีก็เดี๋ยวรอครับ สักวันหนึ่งพวกเราจะคลอดมันออกมานะครับ
เห็นว่ามีประโยชน์ก็ไปสนับสนุนเราแค่ง่ายๆเลย
อย่าลืมแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วเจอกัน
มาพบกับพวกเรานะครับในช่องเป็นไรคลับ คลับของเพื่อนที่อยู่ข้างคุณ